ครับสวัสดี FC สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับผมมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลของพ่อพราหมณ์นะฮะในวันนี้ก็มีพระดีๆที่จะมานำเสนอนั่นก็คือสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อเงินมหาสะท้อนพิมพ์ใหญ่นะฮะมีด้วยกัน2องค์นะฮะองค์ที่แบบองค์เดิมๆมาจากวัดกับองค์ที่เลี่ยมเงินมาแล้วนะฮะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อเงินมหาสะท้อนนี้เป็นพระเครื่องนะฮะในดวงใจของหลายๆท่านนะฮะที่อยากจะได้พระมหาสะท้อนสักหนึ่งองค์นะฮะเพื่อไปเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจให้กับตนเองและก็ครอบครัวนะสมเด็จพ่อปฐมยิ้มรับทรัพย์พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 19 20 21 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2564 นะฮะวันในงานกรรมฐาน3วันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อและพระคุณดรวิรการจนธรรมในวันพุทธาภิเษกเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กได้กราบอัญเชิญอาราธนาบารมีสมเด็จพระองค์ปฐมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แดนแห่งพระนิพพาน เมื่อสมเด็จพระองค์ปฐมท่าน ได้รับอาราธนาแล้วพระองค์ก็ทรงยิ้มรับนะฮะและพระองค์ก็ ทรงขยายพระวรกายให้ใหญ่คับจักรวาลนะฮะแล้วก็เปล่งพุทธรัศมีของพระพุทธองค์เนี่ยมาที่กองบุญวัตถุมงคลนะฮะเป็นแสงสีขาวนวลตลบอบอวลนะฮะตลอดทั้ง3วัน3คืนเพื่อที่จะ พุทธาภิเษกนะฮะพระเครื่องรุ่นนี้ก็คือสมเด็จพระปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะฮะสมเด็จพระองค์ปฐมท่านบอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กว่าท่านทำให้ทุกอย่างทำให้ครบบริบูรณ์สมบูรณ์ที่สุดทั้งบูบุญนะฮะไม่ว่าจะเป็นป้องกันภัยรังสีนิวเคลียร์ป้องกันสงครามป้องกันโรคระบาดนะฮะไม่ว่าจะเป็นมหาอุดคงกระพันจาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย นะฮะแล้วก็เป็นมหาสะท้อนนะฮะเป็นมหาลาภนะฮะเป็น ปลอดโรคนะฮะแล้วก็อยู่ดีมีสุขนะฮะอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติของสมเด็จพระปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์รุ่นนี้นะฮะ ถ้าท่านใดสนใจก็ไลน์มาสอบถามได้นะฮะที่ ID Line เมธ8847ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะฮะ MED 8817มีเพียง2องค์เท่านั้นนะฮะเนื้อเงินมหาสะท้อนพิมพ์ใหญ่นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพระปฐมทองคำนะฮะของวัดท่าขนุนนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพระปฐมทองคำของวัดท่าขนุนนะฮะด้านขอบข้างๆก็จะมีจุดไข่ปลาเป็นสัญลักษณ์พิเศษของพระรุ่นนี้นะฮะแล้วก็ด้านข้างๆก็จะเป็น อักขระอักษรขอมนะฮะหัวใจพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะฮะด้านหลังก็จะเป็นเหรียญยันเกราะเพชร เหรียญยันเกราะเพชรนะฮะด้านข้างๆก็ จะเป็นยันเกราะเพชรด้านข้างๆก็จะเป็นพระคาถาเงินล้านนะอักขระอักษรขอมนะพระคุณเตวิรการจนธรรมวัดท่าขนุนนะครับ พระ เนื้อเงินมหาสะท้อนเนี่ยเป็นพระที่ใฝ่ฝันหาของท่านใดหลายๆท่านนะฮะเพราะว่าเป็นมหาสะท้อน นะฮะก็คือถ้าเกิดว่ามีความสงสัยว่าใครจะมาทำร้ายทำลายเราไหมนะฮะเช่นทำร้ายทำลายด้วยกายวาจาใจคุณใดคุณดีพลอะไรก็แล้วแต่นะฮะมีพระหนึ่งเงินมหาสะท้อนอยู่ซะแล้วไซเราจะปลอดภัยจากสิ่งเหล่านี้นะฮะผู้ที่ทำร้ายทำลายก็จะแพ้ภัยตัวเองไปตามหลักของกฎแห่งกรรมนะฮะแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าห้ามไปแช่งเขานะใครที่มีพระหนึ่งเงินมหาสะท้อนและห้ามไปแช่งชักหักกระดูกใครอะไรใครนะฮะ นะครับท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อเงินมหาสะท้อนนะฮะพุทธาภิเษก19 20 21 ตุลาคมพ.ศ. 2564นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อหรือพระคุณดรวิลาการจนะธรรมพุทธคุณเต็มเครื่องนะฮะอย่างเอกอุนะหายากมากแล้วนะฮะพ่อพราหมณ์ให้บูชาในราคาบุญนะฮะเอาไปทำ กองบุญท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะที่ ID Line เมธ8847ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847นะครับผมสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อเงินมหาสะท้อนพิมพ์ใหญ่สวัสดีครับ